การลงทุนต้องขาดทุนนะ เอางี้ก่อน
อืม
คือถ้าคุณแบบไม่ชอบขาดทุนเลย คุณไม่ควรลงทุน การลงทุนคือความเสี่ยง
ค่ะ
ถูกไหมการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากขาดทุนอาจจะไปลงบัญชีออมทรัพย์อะค่ะ
ค่ะ
เราได้ดอกเบี้ยอันนั้นน่ะเหมาะ
อืม
แต่ถ้าคุณคิดจะลงทุนคุณต้องยอมรับได้ว่ามันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงต้องมาถามตัวเองว่าฉันเสี่ยงน้อย เสี่ยงมาก เสี่ยงสูงขนาดไหน เพราะว่าอย่างของพี่อ้อที่แนะนำเราบอกว่าให้จัดพอร์ตแบบ core and satellite
อื
core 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 ก็คือ
ม
core ตัวแกนหลัก
ค่ะ
แกนหลักก็คือต้องแข็งแรงมั่นคง
ค่ะ
อันเนี้ยควรจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ต้องเสี่ยงสูง
อืม
แล้วกระจายความเสี่ยงให้เยอะๆ Satellite ค่ะ Satellite คืออะไร เป็นพอร์ตตื่นเต้น พอร์ตที่เสี่ยง
อื
เยอะขึ้นมาได้
ม
เสี่ยงเยอะขึ้นมาได้หรือพอร์ตที่พุ่งเป้าไปเลย เช่นบางคนอาจจะลงในหุ้นประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือลง digital asset ลงคริปโต ก็ให้อยู่พอร์ต Satellite เพราะว่าความเสี่ยงมันมาพร้อมกับผลตอบแทนที่เขาพูดเนี่ยค่ะว่า high risk high return
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้